สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการ LongดูBy Boll กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีกิจกรรมยามว่างของผมเองนะครับเวลาอยู่บ้านเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดนั่นเองครับเราก็จะออกไปไหนไม่ค่อยได้ก็จะเสพข่าวเสพ YouTube เสพสิ่งต่างๆมากมายครับผมและอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเนี่ยทดลองทำก็คือไปดูการปลูกต้นอ่อนผักบุ้งครับจนวันเนี้ยประสบความสำเร็จแล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์สิ่งนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยได้ปลูกผักบุ้งต้นอ่อนไว้เนี่ยทั้งหมด2ล็อตล็อตที่จะพาไปดูนี่เป็นล็อตที่3แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีล็อตที่4กับล็อตที่5นั่นเองนะครับคราวนี้เราไปดูผลงานของผมกันเลยครับตามมาเลยครับ เห็นไหมครับต้นอ่อนผักบุ้งของผมเอง นี่นะครับ ปลูกเองเออเองนะครับ ซึ่งกว่าเราจะปลูกได้แบบนี้นะครับผมเราก็ทำการทดลองเนี่ย มาหลายรอบมากนะครับ แล้วก็เคยลองปลูกในกระบะที่เป็นน้ำนะครับเรียกว่าปลูกแบบออร์แกนิกหรือปลูกลอยน้ำนั่นเองเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่ เอาละครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้ทดลองทำนะครับตอนอยู่ที่บ้านนะครับยามว่างแล้ววันนี้นะครับผมก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งนะครับมาเพิ่มอีก2ยี่ห้อซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อที่2ที่ผมลองปลูกแต่ผมไม่ได้ปลูกเปรียบเทียบนะครับคราวนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปลองปลูกต้นผักบุ้งเนี่ยเปรียบเทียบกันดูครับว่าระหว่างผักบุ้งยี่ห้อ A กับยี่ห้อ B ยี่ห้อไหนดีกว่ากันนะครับผมซึ่งก่อนที่จะไปดูเนี่ยฝากกด Subscribe กดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับเอาละครับ ก่อนที่เราจะทำการปลูกผักบุ้งเนี่ยครับผมเราจะกินผักบุ้งต้นอ่อนก็คือเราจะปลูกแค่ประมาณ7วันก็จะสามารถกินต้นอ่อนของผักบุ้งได้เลยนะครับผมคราวนี้การปลูกผักบุ้งต้นอ่อนเนี่ยนะครับวันนี้อย่างที่ผมบอกก็คือผมต้องการที่จะทดสอบว่ายี่ห้อไหนดีกว่ากันโดยยี่ห้อแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะครับผมซึ่งมีหลายยี่ห้อมากเลยนะครับแต่ผมเลือกมา2ยี่ห้อเพื่อทำการเปรียบเทียบนะครับโดยกระมังสีชมพูเนี่ยผมจะให้เป็นยี่ห้อ A ครับผม ส่วนกระมังสีเขียวผมจะให้เป็นยี่ห้อ B นั่นเองนะครับการที่เราจะปลูกผักบุ้งต้นอ่อนไว้กินกันเนี่ยนะครับผมซึ่ง ได้7วันเราก็สามารถกินต้นอ่อนผักบุ้งได้เลยนะครับผมเอาไปใส่มาม่าเอาไปทำส้มตำนะครับเอาไปทำสลัดโลทำได้หลายอย่างมากแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องมา ปลูกมันก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการปลูกนะครับ การเตรียมก็คือเราเลือกผักบุ้งนะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ แต่อันเนี้ยผมจะเอามาเปรียบเทียบดูเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยผมจะได้ใช้ยี่ห้อนั้นในการปลูก ซึ่งที่เนี่ยนะครับผมที่ผมไปหาดูเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ 2 ยี่ห้อก็คือยี่ห้อ A และยี่ห้อ B นั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ายี่ห้อไหนดีกว่ากันก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับ แล้วผมจะมาแจ้งให้ทราบนั่นเองนะครับ มาบอกให้ทุกคนรู้ว่ายี่ห้อไหนดีกว่ากัน ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อเราซื้อเม็ดผักบุ้งมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องนำเม็ดผักบุ้งเนี่ยนะครับ แช่น้ำนะครับ โดยแช่น้ำเนี่ย 12 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมง แต่ไม่อยากให้เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเกิน 24 ชั่วโมงปุ๊บ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเมล็ดเกิดเชื้อรา เมื่อเมล็ดเกิดเชื้อราปุ๊บนำไปเพาะปลูกเนี่ยก็จะทำให้ เม็ดอื่นๆนะครับที่ปลูกลงดินไปเนี่ยนะครับผมทำให้เป็นเชื้อราแล้วก็ไม่งอกนั่นเอง หรืองอกแค่บางจุดนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะทดลองนะครับโดยการนำ2ยี่ห้อนี้ว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ คราวนี้วิธีการทำนะครับ เราก็ต้องเอา2เม็ดนี้ไปแช่น้ำก่อนนะครับ คราวนี้อุปกรณ์ในการที่เราจะปลูกนะครับ ผมก็จะมีนี่ครับ กระมัง อันนี้ไปซื้อมาก็คือใบละ20 บาทนะครับ จะไม่มีรูนะครับ แล้วก็จะมีดินนะครับผม ซึ่งดินเนี่ยเราจะขุดหาหรือเราจะไปซื้อดินที่เขาขายตามร้านต้นไม้ 6 ถุงร้อย 10 ถุงร้อยนะครับ อะไรก็ได้นะครับ เราไม่ต้องกลัวเรื่องของสารอาหารนะครับ เพราะว่าเมล็ดพวกนี้นะครับ เราจะปลูกกิน 7 วัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย เราก็สามารถนำมาทำอาหารได้เลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะปลูกให้มันต้นโต เพื่อจะกินแบบผักบุ้งต้นโตเลยเนี่ยนะครับผมเราก็จะต้องใส่ดินมากกว่านี้นะครับผมซึ่งคราวนี้เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์ในการปลูกกันก่อนนะครับ ของผมเนี่ยก็ใช้กระบะลักษณะนี้ครับผมนะครับ ในการปลูก แล้วเวลารดน้ำเนี่ยถามว่ามันจะไม่แห้งเหรอ เราก็ ทำการตวงโดยใช้แก้วลักษณะนี้นะครับผมเจาะรูนะครับด้วยเข็มนะครับให้หลายๆรูหน่อยจากนั้นเราก็ตวงตักให้เต็มแก้วแล้วก็ลดให้ประมาณครึ่งแก้ว เช้าเย็นทุกวันทุกวันก็จะได้ผักบุ้งต้นอ่อนนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องเอาเมล็ดไปแช่น้ำกันก่อนนะครับ อ๋อลืมบอกไปครับ ก่อนที่เราจะแช่น้ำนะครับ เราจะต้องนำเมล็ดนี่นะครับล้างน้ำก่อนนะครับ เหมือนเวลาเราซาวข้าวเนี่ยสัก2น้ำนะครับ เพื่อขจัดสารเคมีที่เคลือบมากับเม็ดผักบุ้งออกนะครับ ไม่งั้นน้ำก็จะเน่าไวเช่นเดียวกัน แล้วก็จะทำให้เกิดเชื้อราในเมล็ด เมล็ดก็จะงอกยากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราต้องล้างน้ำก่อน2น้ำนะครับผมแล้วจึงค่อยแช่ทิ้งไว้ 12-24 ชั่วโมง แต่อย่าเกิน 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะมันก็จะเป็นราเช่นเดียวกันถ้างั้นเราเอาเมล็ดไปแช่น้ำกันเลย หลังจากที่เราทำการแช่เมล็ดทิ้งไว้เนี่ยเป็นเวลา 1 คืนหรือ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเอาเมล็ดพวกนี้นะครับผมมาทำการล้างน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะนำปลูกลงดินอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าในน้ำเนี่ยมันจะ เหมือนกับมีกลิ่นเน่าหรือเหมือนเริ่มเน่านะครับเราจึงต้องล้างทำความสะอาดเพื่อให้เม็ดเนี่ยสามารถงอกได้ดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการล้างเมล็ด เราจะล้างเมล็ดแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะถ่ายน้ำทิ้งนะครับแล้วก็ล้างซ้ำอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการล้างเมล็ดผักบุ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าโจทย์ของเราก็คือ ยี่ห้อ A นะครับเราจะใช้สีชมพูส่วนยี่ห้อ B เนี่ยเราจะใช้สีเขียวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตะกร้าที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็จะเป็นตะกร้า A และก็ตะกร้า B เช่นเดียวกันคือสีชมพูตะกร้า A แล้วก็สีเขียวตะกร้า B นั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการเพาะนะครับจริงๆแล้วนะครับการเพาะเราจะใช้ ตะกร้านะครับลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับหรือใช้ถาดที่ไม่มีรูก็ได้นะครับแต่คราวนี้ผมเลือกใช้แบบเป็นตะกร้าที่มีรูนะครับเพราะเวลารดน้ำเนี่ยมันจะง่ายนะครับไม่ต้องมาคอยตวงน้ำแล้วก็จะไม่ทำให้รากเน่าด้วยนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาลองดูวิธีการในการปลูกกันเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกตะกร้า A กันก่อนก็คือตะกร้าสีชมพูนะครับเริ่มแรกเนี่ยเราก็นำดินนะครับใส่เข้าไปในตะกร้านะครับผม ให้หนาสักประมาณ1นิ้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเจอก้อนดินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราก็ควรที่จะเก็บออกนะครับไม่ควรนำใส่ลงไปในตะกร้าด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวขัดขวางการเจริญเติบโตของเมล็ดนั่นเอง ครับใส่ดินหนาแค่ประมาณ1นิ้วก็พอนะครับไม่ต้องใส่ให้มันเยอะเกินไปหลังจากที่เราใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้น้ำนะครับลดบริเวณหน้าดินก่อนนะครับเพื่อให้ดินเนี่ยเกิดความแน่นนะครับ หลังจากนั้นก็ปรับหน้าดินนะครับให้เสมอเรียบเท่าๆกัน หลังจากหน้าดินเรียบได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับเราก็นำเมล็ดนะครับ ผักบุ้งต้นอ่อนนะครับมาโรยบนพื้นที่นะครับ ให้ ได้ประมาณ 90% ของพื้นที่นะครับ พยายามโรยให้ทั่วนะครับ เพราะเราจะกินผักบุ้งต้นอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องโรยให้ห่างกันมากสักเท่าไหร่นั่นเอง หลังจากที่เราโรย ดินโรยเมล็ดนะครับเข้าไปในตะกร้าแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะต้องนำดินนะครับมากบแบบบางๆนะครับผม เพื่อคุมเมล็ดนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องหนามากนะครับ เอาพอประมาณนะครับ หลังจากที่เราคุมเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำรดซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ คราวนี้เราต้องรดน้ำให้ชุ่มกว่าเดิมเลยนะครับ เรารดให้ชุ่มเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเมล็ดโผล่ขึ้นมาแล้วมันจะ รากไม่ทิ่มดินนะครับ ครั้งนี้เราจะลดชุ่มได้นะครับ นี่ครับ โอเคครับก็เสร็จไปแล้ว1ตะกร้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำตะกร้าที่2กันนะครับ หลังจากที่เราทำการนำเมล็ดเนี่ยลงแปลงปลูกก็คือลงตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำถุงดำครับคลุมเพื่อปิดแสงนะครับให้ เมล็ดของเขาเนี่ยไม่โดนแสงนะครับอย่างน้อย2วันแต่ในเวลา2วันเนี้ยเราก็ต้องเปิดออกมาแล้วก็รดน้ำเช้ากับเย็นนะครับผมเช่นเคยแล้วเราก็ต้องเอาตะกร้าเนี่ยนะครับวางทับซ้อนกันด้วยลักษณะนี้นะครับเหตุผลที่ต้องวางทับซ้อนกันลักษณะนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันจะทำให้เมล็ดเนี่ยนะครับผมมัน ทิ่มรากลงไปดินเป็นการอัดเมล็ดเนี่ยให้รากของมันทิ่มลงดินแล้วก็ทำการคุม ปิดไปเลยนะครับปิดไม่ได้ไว้ นะครับเราก็ไม่เป็นไรเราก็ปิดลักษณะนี้ก็ได้นะครับปิดแค่คุมแสงเพราะว่าด้านล่างเนี่ย ยังไงก็ไม่โดนแสงอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็หาอะไรมาทับเล็กน้อย นี่ครับปิดลักษณะนี้นะครับ ด้านข้างโดนแสงไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยคือปิดไว้ก่อนนะครับ ทำแบบนี้แค่2วันครับผม หลังจากนั้นค่อยนำไปตากแดดนะ
นี่ครับหลังจากผ่านไป1วันหรือ24ชั่วโมงนะครับก็เริ่มมีรากงอกออกมาแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะทำการรดน้ำนะครับแล้วก็ เอา ถุงพลาสติกสีดำนะครับคลุมแสงทิ้งไว้อีก1วันก่อนที่จะนำมาตากอากาศด้านนอกนั่นเองนะครับผมเพื่อให้เขาเจริญเติบโตนะครับ เราจะรดน้ำให้ชุ่มๆเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาถุงดำคลุม ทิ้งไว้อีก1วันนะครับผมพรุ่งนี้เราก็จะสามารถนำออกมาตากแดดได้แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตะกร้า B กันบ้างนะครับ นี่ครับตะกร้า B ครับทำการรดน้ำก่อน นี่ครับหลังจากที่เรา รดน้ำเสร็จเราก็คุมทิ้งไว้อีก1วันนะครับผม24ชั่วโมงนะครับแล้ววัน ต่อมาเราก็นำมาวางตากอากาศได้เลยนะครับตามปกติ เอาละครับผมหลังจากที่ผ่านไปแล้วนะครับ2คืนนั่นเองนะครับผมหรือ2วันแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้เวลาที่จะต้องเอาน้องเนี่ยออกมาสูดอากาศโลกภายนอกแล้วนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าน้องๆเนี่ยมีการเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับเรามาดูใกล้ๆเลยครับ อันนี้คือตะกร้า A นะครับ แท้แดมเป็นยังไงครับน้อง โตขึ้นเยอะเลยนะครับเพียงแค่2วันนะครับส่วนอันนี้คือตะกร้า B ครับแท้แดมเป็นยังไงครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะมีการเจริญเติบโตนะตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันวางทับซ้อนกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับว่าน้องๆแต่ละตะกร้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมตอนนี้ต้องขอตัวไปรดน้ำก่อนนะครับผมและเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าแต่ละตะกร้าที่วางชั้นๆวางซ้อนๆกันเป็นชั้นๆเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเดี๋ยวขอตัวไปรดน้ำก่อนนะครับ เอาละครับหลังจากที่ผมรดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับผลงาน นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ อันนี้คือตะกร้า B นะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูตะกร้า A อีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ ตะกร้า A ผลผลิตที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรารอดูวันต่อๆไปนะครับว่าเขาเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือเข้าสู่วันที่3แล้วนะครับ เอามาตากแดด เราอากาศแดดเราต้องอยู่ในที่ร่มนะครับ ไม่สมควรให้ตากแดดแบบจัดๆนะครับ หาอะไรมาบังไว้ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรารอดูวันต่อๆไปกันนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็เข้าสู่วันที่4แล้วนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ย นะครับจะโตไปถึงไหนแล้วเราไปดูกันเลยครับ อันนี้คือตะกร้า A นะครับ อันนี้คือตะกร้า B นะครับ นี่ครับ ต้นผักบุ้งอ่อนวันที่ 4 นะครับ สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 5 ของการปลูกต้นอ่อนผักบุ้งแล้วนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่า วันนี้ การเจริญเติบโตของต้นอ่อนผักบุ้งเป็นยังไงกันบ้าง แต่บอกได้เลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอย่างน่าแปลกใจเลย เราไปดูกันเลยครับ นี่ครับ นี่คือต้นอ่อนผักบุ้งของวันที่ 5 ตะกร้า A นะครับ สีชมพู อันนี้เพิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้ตะกร้า B นะครับ สีเขียว เห็นไหมครับ เราลงไปดูด้านล่างกัน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตะกร้า A เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือตะกร้า B ครับ สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 6 แล้วนะครับ เราไปดูกันว่าผักบุ้งวันที่ 6 เนี่ย ต้นโตไปถึงไหนแล้ว ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ผักบุ้งวันที่ 6 นะครับ พรุ่งนี้เราก็สามารถตัดกินได้แล้วนะครับ ดูครับ สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่ 7 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายและที่เราปลูกผักบุ้งมานะครับผม เรามาดูพัฒนาการของผักบุ้งวันที่ 7 กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับคือผักบุ้งต้นอ่อนวันที่ 7 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ โตผิดหูผิดตาเลยนะครับ ข้อเสนอแนะนะครับสำหรับคนที่อยากกินผักบุ้งต้นอ่อนที่มีขนาดโตมากกว่านี้นะครับเราก็จะสามารถ ปลูกผักบุ้งต้นอ่อนเนี่ยนะครับ ยืดระยะเวลาให้ต้นมันโตได้อีก นะครับสักประมาณ10วันก็ได้ครับเราไม่ต้อง7วันแล้วจะต้องตัดกินเลยนะครับ ให้โตสัก10วันก็ได้นะครับตามความชอบของเราครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการขายเป็นรายได้นะครับผมถ้าเพาะแล้วต้องการที่จะขายเป็นรายได้นะครับก็สามารถตัดได้ในช่วงนี้เลยนะครับ7 ถึง 10 วันนี้ก็สามารถตัดขายได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิน10วันแล้วเนี่ยต้นมันจะยาวถ้าต้นมันยาวปุ๊บ มันก็จะไม่ค่อยโอเคในการที่จะตัดขายนะครับอันนี้เขาจะไล่เลี่ยกันนะครับ ครับ สำหรับอันนี้นะครับคือผักบุ้งที่ผมปลูก นานเกิน7วันนะครับน่าจะอยู่ประมาณ11 ถึง 15 วันประมาณนี้นะครับผมต้นมันก็จะยาวแต่อันนี้ผมปลูกไว้สำหรับรับประทานเองนะครับต้นมันก็จะสูงอย่างนี้นะครับนี่ครับ ต้นมันจะสูง นะครับแต่ถ้าเราตัดขายเนี่ยเราควรจะปลูกไว้ประมาณ7 ถึง 10 วันก็ตัดขายได้แล้วนะครับ ไม่ต้องปลูกทิ้งไว้แบบนี้นะครับแต่อันนี้รับประทานเองนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเทคนิคการปลูกผักบุ้งต้นอ่อนของผมนะครับสำหรับคลิปแนะนำการปลูกผักบุ้งต้นอ่อนเนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับและส่วนผักบุ้งต้นอ่อนที่ปลูกเนี่ยผมจะไปทำเมนูอะไรอร่อยๆ รับประทานนั้นโปรดติดตามชมในคลิปถัดๆไปนะครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับสำหรับผลของการเปรียบเทียบระหว่างยี่ห้อ A และยี่ห้อ B ของผักบุ้งต้นอ่อนนะครับผลปรากฏว่าจากที่ผมมองภาพโดยรวมแล้วนะครับทั้งยี่ห้อ A และยี่ห้อ B เนี่ยนะครับมีการเจริญเติบโตที่เท่ากันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ A หรือยี่ห้อ B ก็สามารถนำมาใช้ปลูกได้ครับผม